สวัสดีครับ วันนี้ช่องของณรงค์ทีโคกวด จะมาอ่านนิยายการ์ตูน ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่สมัยพอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องคนชั่วที่สามารถกลับตัวกลับใจได้ สร้างเรื่องโดยคุณรพีพัฒน์
ไปกินน้ำ
ชื่อเรื่องว่าสัญญากตัญญู ณ กระท่อมแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในชนบท มีสองแม่ลูกพักอาศัยอยู่ ผู้เป็นแม่ชื่อสม ส่วนลูกชายชื่อดอน ดอนเป็นกำพร้า คือกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเด็ก พ่อของเขามีอาชีพค้าขาย แต่ปรากฏว่าถูกโจรร้ายปล้นชิงทรัพย์ แล้วก็ฆ่าพ่อของเขาจนตายในที่สุด ฉะนั้นก็จึงตกเป็นหน้าที่ของผู้เป็นแม่ที่ต้องทนระกำลำบากเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวของเธอ ตั้งแต่ยังเล็กจนโตด้วยความรักความใคร่ความเอ็นดู แต่แทนที่ดอนจะเห็นความดีของแม่ กลับใช้เวลาไปกับการเที่ยวเตะสนุกสนาน และเล่นการพนันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ ทุกวันหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จดอนก็จะแต่งตัวออกจากบ้าน และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนนู้นเนี่ย ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนั่นแหละ <coughs> ทานโทษนะครับ ความประพฤติตัวของดอนสร้างความหนักใจและความผิดหวังให้กับนางสมเป็นยิ่งนัก นางสมก็บ่น ไม่น่าทำตัวอย่างนี้เลย ลูกแม่ ไม่เคยสนใจแม่เลย เอาแต่เที่ยวเตะนางสมยศก็พยายามพูดจาสั่งสอนและตักเตือนลูกชายอยู่เสมอ เลิกเที่ยวได้แล้วนะลูก เล่นไพ่เล่นการพนันนะ หันมาช่วยแม่ทำนาทำไร่ที่ทีเถอะ แต่แทนที่ดอนจะเชื่อฟังคำของแม่ เขากลับหัวเราะเยาะเยาะแล้วก็เถียงคำนางสม ด้วยถ้อยคำมันหยาบคาย โธ่อย่าพูดเลยดีกว่าแม่ ในเมื่อแม่ไม่ให้ฉันเกิดมาแล้วอะ แล้วแม่จะทำทำไม ถ้าแม่ทำให้เกิดมาแล้วแม่ก็ต้องหาเลี้ยงข้าที่ถึงจะถูก แต่เดี๋ยวนี้แม่แก่แล้วนะ แกน่าจะช่วยเหลือแม่ อย่าทำตัวเป็นลูกทรพีอย่างนี้อยู่เลยลูก หยุดนะอีแก่ อย่าพูดมากนะอีแก่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวข้าโมโหขึ้นมาจะว่าข้าไม่ดีอีก นางลำไยเอ่ย นางสมก็ได้แต่พูดว่าโธ่ ลูกแม่ และที่กลางหมู่บ้าน ก็ปรากฏว่ามีศาลา เพียงตาที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ ทุกคนต่างให้ความเคารพและนับถือ ในกลางคืนจะมีการฉลองโดยมีมหรสพสมโภชกันอย่างใหญ่โตสนุกสนาน ดอนนึกกระยิมยิ้มย่องที่จะได้ไปเที่ยวสนุกสนานในงาน แม่ขอเงินไปเที่ยวหน่อยสิที่งานน่ะ ฉันอยากจะไปเที่ยวมั่ง ทางนางสมก็พูดว่าโธ่เจ้าดอน เอ็งก็น่าจะรู้ว่าครอบครัวเรายากจนแค่ไหน แม่ไปรับจ้าง ได้ย่า นี่เงินมาเพียงนิดเดียวเท่านั้นน่ะแม่ไม่มีเงินให้เองหรอก การปฏิเสธของนางสมทำให้นายดอนผิดหวังมาก นายดอนก็พูดกับแม่ว่า เมื่อแม่หาเงินให้ข้าไม่ได้ข้าจะไม่ยอมอยู่กับแม่อีกต่อไปแล้ว พอพูดเสร็จไอ้ดอนก็ ทำเป็น ผุนผันออกจากกระท่อมไปด้วยความ โมโห แต่ด้วยความรักและความ ห่วงลูกดั่งแก้วตาดวงใจ นางสมก็จึง โหเข้าฉุดแขนลูกชายเอาไว้ โอ้ลูก อย่าไปเลยนะลูกอย่าปล่อยแม่ไว้อย่างนี้คนเดียวเลย ปล่อยปล่อยข้านะข้าไม่อยากให้อยู่บ้านนี้อีกต่อไปแล้วข้าจะไปของข้าแล้ว นางสมไม่ยอมปล่อยลูกชายซึ่งนั่นเป็นการยั่วให้ดอน เกิดความโกรธแค้นมายิ่งขึ้น ก็ตบหน้าแม่เพี้ย นี่แน่บอกให้ปล่อย ด้วยความโมโหจนลืมตัว ดอนตรงเข้าจิกผมแม่อีก ตีแม่จนแม่ล้มลุกคลุกคลาน นายดอนกระทำการทารุณกับผู้เป็นแม่อย่างโฉดชั่ว และก็อย่างเลวทรามที่สุด หลังจากนั้นดอนก็วิ่งออกจากกระท่อมไปโดยไม่เหลียวแลหันมา มองผู้เป็นแม่เบื้องหลังอีกเลย นางสมได้แต่กวักมือเรียกลูกชายพร้อมกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจและอาลัยอาวรณ์ ในตัวลูกชายเป็นที่สุด แล้วนางก็ล้มฟุบลงไป ฝ่ายเจ้าดอนเมื่อหนีออกมาจากบ้านแล้วเมื่อถึง งานตอนกลางคืนก็เข้าไปเที่ยวที่งานบุญ ซึ่งชาวบ้านชาวเมืองก็จัดขึ้น แล้วเขาก็นึกในใจว่าโอ้ย เราไม่มีเงินเนี่ยจะไปเล่นการพนัน จะเอาตังค์ที่ไหนไปเล่นเนี่ย ต้องคิดวิธีหาเงินก่อน แต่ในขณะนั้นเอง มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านมา ในมือของเธอสะพายกระเป๋ามีเงินมาด้วย แต่ดอนก็คิดได้ทันทีเลยถึงแผนการอันชั่วร้าย อ่า ในการละ กระเป๋านั่น ดอนตัดสินใจกระทำความชั่วด้วยการแย่งชิงกระเป๋าใส่เงินของหญิงสาวคนนั้น ด้วยความเสียดายหล่อนจึงยื้อยุดไม่ยอมปล่อย นายดอนจึงประเคนทั้งกำปั้น ทั้งเข่าเข้าไปที่ท้อง สองสามครั้งจนเธอคนนั้นต้องตัวงอ ด้วยความเจ็บปวด นี่แน่ห่วงดีนักเหรอแกเอามาดิ หญิงสาวก็ร้อง ออกมาว้ายช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋า แต่ดอนก็ไม่สนใจคว้ากระเป๋าของผู้หญิงแล้ววิ่งหนีไปทันที ขณะที่เขากำลังวิ่งอยู่นั้นก็มีชายคนหนึ่งเตะเข้าที่ขาของดอนจนล้มลง ฮ่าไอ้บ้านี่เป็นใครกัน ลิอ่านเป็นโจรต้องสั่งสอนให้เข็ดซะหน่อยลุมมันเลยพวกเรา ดอนถูกพวกชาวบ้านลุมทำร้ายและจับตัวไว้ได้ จับให้แน่นๆเว้ยจับมันไว้ ดอนถูกชาวบ้านจับมือไว้จากนั้นชาย ผู้เป็นหัวหน้าในกลุ่มนั้นจึงใช้ค้อนทุบที่มือของเขา ไม่นาน เท้าของเขาก็ถูกทุบด้วยค้อนเช่นกัน จนเท้าเจ็บ เขาเจ็บจนสิ้นสติหลับสลบไปเลย ด้วยความอับอาย ที่มีชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมาก ดอนก็วิ่งหนีจากบริเวณงานด้วยความเจ็บปวด และอย่างทรมาน มานั่งอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่ง จนกระทั่งรุ่งสาง ดอนก็ยังหมกตัวอยู่ในพุ่มไม้พุ่มนานั้น โดยไม่กล้าออกไปไหนด้วยซ้ำ เพราะความอับอายที่ร่างกายผิดปกติขึ้น แล้วก็ชาวบ้านที่รู้เรื่องของเขาที่ก่อขึ้นเมื่อคืนนี้ เขาคิดกังวลและหวาดกลัวไปต่างๆนานา จนพลบค่ำก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอย่างไร ให้มือและเท้า หายเจ็บแล้วก็กลับมาเป็นรูปร่างที่ปกติได้ เพราะตอนนี้มือของเขา บวมเป่งที่เท้าก็บวมเป่งบานออก ดูน่าเกลียดมาก เขาจึงได้แต่ล้มตัวลงนอนอยู่ใต้โคนไม้ใหญ่นั้น และเขาก็หิวโหยมากเพราะไม่ได้กินข้าวและน้ำเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ดอนได้ยินเสียงสวดมนต์ดังมา ชายหนุ่มจึงเดินไปที่เสียงของนั้นของเจ้าของเสียงนั้น <coughs> เขาเดินไปจนได้พบเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่ง นั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ใกล้ๆเขา เขาจึงคลานเข้าไปพร้อมกับก้มลงกราบพระภิกษุรูปนั้น ยังไม่ทันจะพูดอะไร พระภิกษุรูปนั้นก็พูดขึ้นว่า นี่เป็นผลกรรมที่โยมกระทำไว้กับโยมมารดา ถือว่าเป็นบาปมาก พระคุณเจ้าช่วยเหลือกับผมให้มือและเท้าหายเป็นปกติด้วยเถิดครับ พระรูปนั้นก็บอกไปว่า เสียใจด้วยนะโยม ทุกข์ของเจ้า ยังไม่มีใครช่วยได้ เพราะทุกข์ของโยมนั้นน่ะ เกิดจากบาปที่ได้กระทำไว้กับแม่บังเกิดเกล้าของโยม ความจริง คือ ควรได้รับโทษมากกว่านี้เสียด้วยซ้ำ แม่เป็นผู้ที่มีพระคุณเหนือสิ่งใด แทนที่โยมจะสำนึกถึง กลับเนรคุณด้วยการกระทำที่เลวทราม โทษของโยมควรจะง่อยเปลี้ยเสียขาเสียแขนเสียด้วยซ้ำจึงจะเหมาะสม ได้โปรดเถิดพระคุณเจ้า กระผมทำผิดพลาดไปแล้วให้อภัยผมด้วย ผมขอสัญญา ว่าจะไม่กระทำความชั่วกับแม่เช่นนั้นอีกแล้ว โยมมารู้สึกตัวหลังจากที่ได้กระทำชั่วช้าไปแล้วนะ อาตมาจะเชื่อได้อย่างไรว่า โยมจะไม่พูดพล่อยๆโดยไม่ปฏิบัติตามด้วย ดอนก็ละล่ำละลักวิงวอนด้วยความกลัว และเริ่มรู้สึกสำนึกผิดในความชั่ว ในความผิดที่ตนได้กระทำไว้กับผู้เป็นมารดา ฝ่ายพระสงฆ์พระธุดงค์รูปนั้นเมื่อได้ยินคำอ้อนวอน และเห็นลักษณะท่าทางอันหวาดกลัวของดอนแล้ว ก็บังเกิดความสงสารก็จึงพูดขึ้นมาว่า เอาละโยม อาตมาจะช่วยนะ เมื่อดอนได้ยินคำพูดของพระภิกษุรูปนั้นก็มีความรู้สึกดีใจยิ่งนัก แต่โยมต้องให้คำสัตย์กับอาตมาก่อน โยมต้องให้คำสัตย์กับอาตมาว่า โยมจะไม่ประพฤติตัวชั่วช้าเช่นนี้อีก โยมต้องเป็นลูกที่ดีของมารดา ช่วยเหลือทำงาน โดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย และไม่ประพฤติผิดศีลห้าอีกต่อไปเป็นอันขาด ขอรับกระผม ผมขอให้คำสัตย์ปฏิญาณครับ ว่าจะทำตามที่พระคุณเจ้าสั่งสอนทุกๆประการ โดยไม่บิดพลิ้วเลยแม้แต่น้อยเลยขอรับ ดีแล้ว งั้นจงดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในขันนี้เถอะ แล้วพระธุดงค์รูปนั้นก็ยื่นขันน้ำมนต์ให้ ให้ดอนดื่ม หลังจากดื่มน้ำมนต์ของพระธุดงค์ไปจนหมดขันทันใดนั้น ก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น มีพายุพัดอื้ออึงขึ้น ดังไปทั่วบริเวณนั้น ดอนก็ได้แต่นั่งลงและยื่นมือและเท้าอันใหญ่โตออกไปเบื้องหน้า แล้วหลับตาทั้งสองข้างสนิท สักครู่หนึ่งลมพายุก็สงบลงเหตุการณ์ประหลาดก็ได้ผ่านพ้นไป ดอนจึงลืมตาขึ้น เขาต้องตื่นตะลึงด้วยความตกใจ พร้อมๆกับความดีใจ แล้วก็อุทานออกมาว่า โอ้ มือและเท้าของเราเป็นปกติแล้ว โอ้ นับถือความกรุณาอย่างสูงสุดของพระคุณเจ้ายิ่งนักเลยครับ เอาล่ะ กลับไปบ้านเถอะโยม มารดาของโยมรอคอยอยู่นะ ดอนก็ก้มลงกราบพระภิกษุรูปนั้นด้วยความเคารพ แล้วเขาก็เดินทางกลับบ้านทันที เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วดอนจึงรีบเข้าไปกราบผู้เป็นแม่ด้วยความสำนึกผิด นับตั้งแต่นั้นมาดอนก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีไม่เที่ยวเตร่ ตั้งใจทำมาหากินอย่างสม่ำเสมอ เขาไม่เคยแสดงอารมณ์หยาบคายหรือขัดใจกับนางสมผู้เป็นแม่อีกเลย การประพฤติตัวเป็นคนดีของดอนในครั้งนี้ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้เป็นแม่เป็นอย่างมาก รวมไปถึงชาวบ้าน ที่ได้รับรู้ข่าวและพบเห็นอีกด้วย ไม่นานนักดอนก็ได้พบรักในที่สุด และก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวคนที่เขารักและรักเขา และทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สวัสดีครับ